เออ ลองคุยกับเพิ่นว่า รู้จัก รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกแล้วมีอาการปิติหรือนิ่มๆหน่วงๆอยู่ในระหว่างนี้
แม่นเจ้าค่ะ
เออฝึกสมาธิให้ตัว มันสิระงับ อารมณ์โกรธได้หลาย
เจ้าค่ะ
แล้วก็มันสิเกี่ยวกับการงานที่เฮาจะต้อง
Okay.
มีดำรงชีวิตอยู่หรือว่า มันสิเป็นผลค่อยได้จากการทรงฌานจิตมันสงบ บุญมันเกิด มันบ่ได้เกี่ยวกับศาสนาเด้อันธรรมะนี่เป็นของทุกคนได้เลยแม่นบ่ล่ะบ่ได้เกี่ยวกับว่าเขาสินับ คริสต์นับถือคริสต์หรืออิสลามหยังบ่ได้เกี่ยว
เจ้าค่ะ
แต่ขอให้ตัวนี้สงบได้นี่บุญคือกันเบิด เขาสิเข้าใจลึกล้ำขนาดนั้นก็บ่ทันเข้าใจดอกแต่ว่าให้มันมีเครื่องอยู่แล้วเขาสิสงบ ภายในใจเขาสิเย็นการงานเขาก็สิ คิดออกได้เร็ว เพราะว่ามันบ่ได้หมกมุ่นกับความอยากได้จนเกินไปเวลามันมีความสงบแบบปัญญามันสิเกิด
แม่นเจ้าค่ะ
แก้ไขปัญหาทางนั้นนี่นี่ได้ใจเฮาเย็น มันคิดออกเด้แต่ใจเฮาเย็น แต่มันบ่เย็นคิดบ่ออก ต้อง พวกพวกนั้นตาฟังก็เฮ็ดนำเด้อพวกมานำนั่น
อืม ฟังดีๆเด้อเพิ่นว่าไปลงคือไปลงมาแต่ไกลแท้ว่าซั่นว่า
อืม
เนี่ยหลวงพ่อท่วง นะ ว่าตัว
เออ
อืม
ดังสิ อัน ผู้อธิบายเป็นก็อธิบายตัว
เจ้าค่ะ
เพิ่นเอามือลงก็ได้เอามือลง
เอาเพื่อเลิกอะไร
ตามสบาย
Yeah.
บอกเพิ่นว่า
No. Okay.
Yeah. He gonna teach you meditate.
I see.
Yes.
Why?
Yes.
เดี๋ยวจะ ฝึกสมาธิให้
Go home. No why.
Yeah, yeah. Okay.
<laughs> ไล่กระบาลเลยเด้อลูก
เดี๋ยวสิฝึกสมาธิให้
<laughs>
ให้เล่าเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเล่า
Yeah.
Right.
บอกเราแม่
เหลือบตา
Yes. Yeah.
หายใจเข้า
You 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 look down and you can see your your
Mm-hmm.
You can see your note.
your the top of your nose
I know. Mm-hmm.
and you breathe
Yeah.
and your mind focus on your breath.
Yeah.
Breathe in
Mm-hmm.
and breathe out.
Yeah.
Yeah. Don't think of anything else.
Mm.
Just focus. What are you breathing or not? Which one in, which one out? Just focus on that.
Okay.
And it's something strange, you know. Uh, for example, if something like something tie your head in here, and you just think about what is it in here, and you can you bring it then to here, yeah, bring it into here, and you stay there. And some,
When you come
yeah, yeah, yeah,
อืม
yeah. You breathe in, the some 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 magic thing gonna come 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 to here.
Okay.
Okay.
Right.
You you understand what I'm talking?
Yeah, I understand what you mean.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Okay. Start now.
Okay.
Yeah.
บอกเฮ็ดเดี๋ยวนี้แหละ
บอกเราค่ะ
เหลือบตาหายใจเข้า
Breathe in
ออกเข้าออก
นะครับ
พุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออก
อืม
ลองถามเบิ่งอาการบัดนี้ว่า มีความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆระหว่างนี้
You feel anything? You feel here? จับจับ
<laughs> เออทำไปเรื่อยๆสัก วัน
Uh, do I feel anything?
Feel anything when you breathe it? Breathe it.
No, I just just calm.
อืม
Yes, yes, calm. เออมันมีความสงบเกิดขึ้นแล้วค่ะ
อืม
มีความสงบเกิดขึ้น จะข้ามใช่ไหม จะทำ
อันอันพวกบ่จักหยังแต่มันฝึกง่ายเอออันพวกรู้จักมันฝึกยาก
หลวงพ่อคือฝึกที่แรกมันบ่ได้นะบ่เอาก็บ่เอาเอาพุทโธอย่างเดียวอ่ะปัดว่าบ่เอาแล้วเป็นขึ้นเองแน่นอนค่ะ
เป็นบ่เอาก็เป็นกิเลส
เป็นขึ้นเอง
เอาก็เป็นกิเลสต้องเฮ็ดซื่อๆมันจึงเป็น
บ่คือคือคือบ่จดจ่อนะนะคะ
แม่นมันบ่จอมันไปคาดหวังแต่อยากเอา
บ่จอ เออแต่เลี้ยวลงมาเป็นขึ้นเอง
อืมถามมึงว่าถามความรู้สึกเราดูมันพอเป็นแล้วปานนี้
You feel
Oh,
นิ่มๆหน่วงๆ
You feel anything?
no, I'm, I'm, I'm no stress. I'm on holiday. I'm relaxed. I'm calm.
No, no, you feel anything like something uh, tickling, something like that, tickling on touching your nose, and you feel cold in your your feet.
Mm,
Mm.
feel mild
Mm.
from breathing slowly
Mm. Mm.
in and out.
Mm.
I can feel light in my head, you know?
Yeah. นะเห็นว่าเป็นอะไรน้อง
นะเป็นแล้ววะ
เป็นเป็นเบาๆอยู่หัวนี่ว่าซั่นนะ
เออถูกต้องแล้วถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละ
Yeah, correct, correct,
Yeah.
correct, yes.
Okay.
Keep keep doing, keep doing.
I'll keep breathing, yeah?
You have to คอยคอยต้องหันใจต่อไปอีกบ่ว่าซั่น
หายใจ
ต้องตัวเนาะว่าซั่นว่าซั่นเจ้าก็ตายแล้วบ่ศพเมียบ้านนำเด้ชิมไปนี่นี่
เอาให้ เดี๋ยวให้เราให้เราเฮ็ดอีกที่นี่ให้เรารับตาแล้วแย้มปากแย้มปากแบบสูบลมเข้าทั้งปากเดี๋ยวมันสิซ่าซ่าออก
Yeah. เออ
ซ่าออก
เออ
ทำต่อเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นคือคือเริ่มต้นใหม่เลย
Yeah. Start again.
Mm.
And then when you breathe in, breathe out, maybe three or five times, and then you open your mouth a little bit, little bit and put, uh, put the, put the air in your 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 throat and your mouth, and you just deep, deep, deep breathe,
หายใจเข้าลึกๆนั่นแหละ
Yeah.
and stop right here.
Right.
And then keep breathing normal, in and out.
เอาเฮ็ด
Okay?
ตั้งใจเร็วคือยังได้พวกนี้มันเอาจริงเด้
เจ้าค่ะ
มันเอาจริงเด้
แม่นอืมเขาเจ้าฝึกหลายหลายของหลวงพ่ออยู่พุ่นแต่ว่าหังบ่ได้เร็วคือจังซี่เด้อืมลูกผู้หนึงนั่นล่ะนั่งเป็นชั่วโมงยังบ่ได้อยู่มีแต่เวทนาเจ็บปวดหลายอืม อืม
ฟังหลวงพ่อซุมื้ออยู่
เออ
ดวงดีจ้ะ
นั่นแหละเอาไป
อยากมาหลาย
เป็นเครื่องปลอบใจเอาเป็นเครื่องอยู่
จ้ะแม่นแม่นอยู่จ้ะ
ให้กำลังใจ
แม่น
มีความหวัง
อันแนวหนึ่งลูกสิขอขอได้บ่
สร้างพลังใจนะ
แนวหนึ่งมีสิขอขอได้บ่หลวงพ่อ
ขอหยัง
อย่าเศร้าอย่าปิดเด้อเทปน่ะ คือเห็นผู้อยู่ไกลนี่เด้อจ้ะมื้อนั้นเห็นจ๋ามาตายแล้วก็บอกคือลูก
เออ
หลวงพ่อคือว่าจังซั่น อืมผู้อยู่ไกลเพิ่นฟังอยู่ค่ะฟังอยู่รัก
เอาฟัง
อืม
ฟังให้เขาเฮ็ดต่อไปซะ
จ้ะฟังอยู่ลูกนี่ล่ะฟัง ฟังหลวงพ่อฟังอยู่ อันลูกมีแนวถามอันหนึ่ง
อืม
อัน คือจิตมันเป็นมันเป็นอย่างที่เป็นที่แบบ
อืม
จิตจิตลูกมันเป็นแบบที่ว่าไปเห็นหยังมันมีมันมีความความเบื่อหน่ายอย่างเงี้ย
ดีมาก
มันมันเบื่อไปหมดมันแล้วมันก็บ่อยาก
นั่นแหละ
บ่อยากคบคนอยากอยู่อยากอยู่ผู้เดียวอยากอยากปลีกวิเวกอยากอยู่ผู้เดียว
อยากอยู่ผู้เดียว เออเออ
อยากอยากมันเป็นจังซั่นไหมหลวงพ่อ
มันก็เป็นจังซั่นน่ะเนาะ บ่ซั่น ลี้ไปลี้มาเด้นี่อันบ่ได้คิดว่าสิมาเว้านำคนเด้นี่
อืม ให้
แต่อยู่ผู้เดียวนั่น
อยากเฮ็ดหยังก็แล้วๆๆไปอยากอยู่ผู้เดียว
อืม
บ่อยากวุ่นวาย
อืม
อ่ะ
บัดนี้มันได้ของเกี่ยวเลยเกี่ยวกันไปเลยล่ะบัดนี้
ก็นั่นแหละก็คือ
<laughs> หมายถึงเกี่ยวกับคนนี่แหละ
คือคันมา โอ้มันมันเป็นอึดอัดมันเป็นหงุดหงิดมันมันบ่อยากนั่นเลย
ยังยังเหลืออยู่อันหนึ่งคือ อารมณ์ความอยากได้ดังใจอารมณ์แบบว่า เฮานั่น บ่อยากยุ่งกับไผนี่ยังเป็นตัณหาอยู่เด้ตัณหาคือบ่อยากยุ่ง
นั่นแหละ
ต้องรู้ให้ทันอารมณ์มันมันก็เป็นธรรมดาของมันเฮาอยู่กับคนเฮาสิหนีอารมณ์นี้บ่ได้ฉะนั้นเฮาสิหนีอารมณ์ของเจ้าของเฮาหนีบ่ได้เฮาต้องอยู่กับมันอย่างเข้าใจอยู่กับมันอย่างผู้รู้
แม่น
แต่ว่าบ่เก็บเข้ามาเป็นอารมณ์
บ่ค่ะ
แม่น คือเฮาอยู่กับพวกนี้ล่ะ เนี่ยผู้ใดมาแนวใดเฮาก็เว้านำได้เบิดทุกแบบ
อืม
แต่เฮาบ่เก็บมาเป็นอารมณ์ มันเลยอยู่สบายๆบ่มีความหวังตั้งบ่มีความหวังว่าไผสิเฮ็ดนำเฮาหรือบ่เฮ็ดนำเฮาเคารพหรือบ่เคารพก็ซ่าง แต่ผู้ใดขอคำแนะนำก็แนะไปได้เบิด ทางบ่เก็บ มาเป็นอารมณ์
แม่น
บ่ได้รำคาญเด้บ่ได้รำคาญบ่ได้หงุดหงิดบ่ได้อิหยัง
อืม
เสยเบิดทุกอย่างเลย
บ่รำคาญบ่มีค่ะคือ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 เบิ่งอยู่เรื่อยๆว่าอิหยังมันเกิดขึ้นว่าอารมณ์ที่มันเป็น
อืมนั่นแหละให้ให้ อืมมัน
โกรธบ่อืม
มันเรื่องคลายมันเบื่อเบื่อเบื่ออยู่แต่ว่าต้องเข้าใจความเบื่อเพราะว่า เฮาหนีมันบ่ได้เฮาต้องอยู่กับมันอย่างเข้าใจ
ค่ะ
หนีอยู่กับมันแบบว่าง
เพิ่นเอิ้นว่าสติบ่หลวงพ่อ
สติคือต้องนั่นแหละสติ
สติ
สติรู้อันใดควรอันใดบ่ควร
แม่นเจ้าค่ะ
เออ
แม้ถึงกับการเฮาเว้าคือกันนะหลวงพ่อ
อืม อืม
การเว้าคือกันว่าสิมี
เอาไป
อืม
เยี่ยมปากบอกเยี่ยมปากกันเยี่ยมปากสืบลมหายใจเข้าลึกๆ
Breathe, breathe your breathe,
I'm doing it though. I do it. I do it.
breathe your mouth.
อืม
I do it. Yeah.
Breathe, breathe.
And my mouth, and then my nose,
แล้วมัน สิเกิดความ รู้สึก
and then my mouth,
ขนหัวลุก
and my nose.
Can feel
ตาตา
No, I just feel very calm.
อืม
That's all. I, I can't feel anything in my head.
เป็นแล้วตัวนั้นเต็มหัวแล้วหั่น
Just breathe slowly, then go a little bit,
อืม นั่นแหละความสงบบอก
and my eyes out of focus,
ประโยชน์บ่นี้บอกประโยชน์ของสมาธิคือว่าเวลาใดเราที่เครียดหรือคิดงานไม่ออกให้ทำอย่างนี้
you know, like in a trance.
เรา
if you straight
การงานสิคิดออก
Mm.
if you straight you will เนี่ยอธิบาย
Uh, what he said, he said
เหนื่อยอธิบาย
that that you will
โอ้ย
uh, succeed of when you do meditate like this. You stress, you stress anything, whatever that is.
Yeah. Mm-hmm.
When when you stress,
Yeah.
don't forget you come to meditate just for one minute or two minutes,
Yeah. Yeah.
and and
If you cannot sing something, you
and
Yeah.
will sing.
Yeah.
and and, and clear your mind,
Yeah. Yeah.
You will get it.
and
Clear your mind.
yes, clear your mind,
Mm. Mm.
and then
And you will get it
Yeah.
uh, if you stuck.
the
Yeah.
and then you can get even better and better. The longer you do, it's amazing. You can, we will, will
Yeah.
มือหนึ่งแค่สักห้านาทีนี่
show you what you can do. And the thing is,
จะจะดีมาก
One day five five minutes uh,
five minutes, ten minutes,
you will get
and when you get
better.
วันหนึ่งหนึ่ง
can do longer,
หรือก่อนนอนหรือ ทำเยอะกว่านั้นก็ได้ก็ว่าไป
even better. So
If you want to do, you go go bed
อัน นี้เด้อ พุทธ เอา
yeah,
ตัวนี้
before you lie.
ไปไว้พูด
You can
พวกนี้นี่นะ
everything.
พระเป็นเส้น
<laughs>
เออ
That's good for me when I'm stressed and I can calm down.
yes, yes,
Mm.
yes, yes, yes.
Yeah.
Uh, you do that, you you won't go to
เป็นเข้าใจแล้วเนาะ ประกอบอาชีพ การงานหรือว่าเวลาเครียดเวลาคิดอะไรไม่ออกก็บอกว่าให้ทำสมาธิแล้
head pain.
วจะคิดออก
If you can't think of anything, just
No, I don't think of anything.
close your eye
Yeah.
and put one
I think of nothing.
mm,
Just think of breathing.
breathe in, out, in, out, and then everything just pop up like that.
ค่อยๆพ้นไปละมันหนักอยู่
And you will, you will amazing. And you will say, I should have do it long time ago, Kong.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Yes, yes, honestly.
Mm-hmm.
อืมมันสงบ
The thing is, the amazing is, you, you, you know it yourself. I can't tell you because it's happened to me.
อย่าหยอกกัน
Mm.
I can't explain.
No, I have to experience myself.
Exactly.
Mm.
And like apple in your hand, if you're not bite, bite it, you don't know what flavor of it, or sweet and sour.
Yeah. Mm.
So if you do it, and it happened to you, and you know what it like.
I know what you're saying. Yeah, I understand.
Yeah. Yeah.
แสดงว่าเข้าใจ
แฟนเพิ่นเจ้าค่ะแฟนเพิ่นนั่นอธิบายบ่ได้แต่ว่าลูกก็พอได้อยู่
เดี๋ยวมันหากระหัดเบ้า
แม่นอยู่แต่ว่า <laughs> ว่าแตกฉาน
อืมอืม นะก็เลยได้มีโอกาสพามาไม่ได้ไกล
นั่นแหละก็ให้พากันไปฝึกเอา
ตั้ง
วันหนึ่งหนึ่งนั่นนะให้เพิ่นเฮ็ดสักห้านาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้เวลาว่างนั่งทำหลับตาก็ได้ไม่หลับตาก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้
ค่ะ
หรือนั่งเก้าอี้สบายอยู่นั่งแบบเด็กสบายมาก
ขอให้สบาย มัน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 อยู่ที่จิต
ในท่าสบาย เพราะว่ามันอยู่ที่ลมหายใจเฮานี่กับจิตเฮา
แม่นจ้ะ
แม่นนี่อันนี้
แม่นจ้ะ
การงานก็สิทำงานทำการหรือว่าการเงินก็สิสะดวกขึ้นไป
No, don't here.
เจ้าค่ะ
เออสี่เดือนเห็นผลพวกเจ้าเฮ็ดโลด
Come on.
สี่เดือนสี่เดือนบ่จ้ะ
มือหนึ่งเลย มือละห้านาที
มื้อละห้านาที
เออแต่ต้องต่อเนื่องทุกวันเด้อ
Breathe.
จ้ะ
สี่เดือนพวกเจ้าสิมีความเปลี่ยนแปลงใน
Like that.
การเงินการงานพวกเจ้า
Yeah, you
และหลายๆอย่างก็สิมีแต่เหตุแห่งสมปรารถนา
อืม
บุญมันเกิดบุญคือความสงบคือความเย็นความอยากบ่มาตัดมันบ่ได้เล่าร้อนมันบ่สาปแช่งมันบ่ด่าไผ
เจ้าค่ะ
นั่งดี
เออ
จ้ะ
สติปัญญามันก็เกิดมาแก้ไขปัญหาเหตุการณ์การงานที่ต่อได้ดีถ้ากันไปเฮ็ดเอาแบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
เออนั่นแหละ มันก็ต้องประกอบไปด้วยนี่นะสงบก็ได้บุญก็ได้เงินก็ได้ได้นี่ เฮ็ดเบิ่ง
จ้ะฟังเอาเด้อผู้มานำเด้อ มาฮอพามาฮอดแล้วบุญวาสนาเด้อนี่เด้อ
เออ
ใจปานใดเนี่ยพามา
ฝึกไปเรื่อยๆ
ฟังเอาเด้อของดีเก็บเอา อืมอืม
เฮ็ดเอา
อืมมันอยู่ที่ใด
เฮ็ดเอามือหนึ่งมือเฮ็ดมือละส่ำนั่นแหละแค่ห้านาทีนะ หรือมากกว่านั้นจะมีเวลาก็เฮ็ดไปเฮ็ดเรียนไปยืนเดินนั่งนอนได้ทุกท่าเด้อ
เจ้าค่ะ
บอกว่า ฝึกให้มันเป็นแล้วก็ บอกก็บอกคนว่าเดินก็ทำได้เดินช้าๆ
เจ้าค่ะ
เดินจงกรมก็บ่รู้หรอกที่ว่าเดินช้าๆเด้อ
เจ้าค่ะ จ้ะ
แล้วก็ค่อยทำจับไปด้วยเฮาสิมีความสงบ ความสงบจิตตั้งมั่นหรืออธิบายไปนะว่าเกิดความสงบเรารู้สึกปัญญาจิตคิดออก
เจ้าค่ะ
ความเครียดจากการงานจะหายไป นี่อธิบายเขาจังซี่เพราะว่าท่านจะบอกเรื่องลึกล้ำไปหานิพพานยังดอก
อืม อืมอืม
บอกว่าเรื่องความเครียดจะหายไป
ให้เขาบอกแต่ว่ามีความรู้สึกดีเท่านั้น
มีความรู้สึกดีหรือว่า
นี่อืม
คนที่ปวดปวดหัว
เจ้าค่ะ
ไขมันในสมองหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบ ไมเกรนหาย
อืม
หามือตอนนั้น ไมเกรน
อืม
หามือทำต่อเนื่องมือละหานาทีทุกมือ
เจ้าค่ะ
หลายก็นั่นก็ได้
เจ้าค่ะ
หลายก็นั่นยิ่งดี
แม่นอยู่
นี่แหละพวกไมเกรนพวกปวดหัวพวก เส้นเลือดในสมองตีบ ต่างๆถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆโรคอื่นๆสิค่อยๆคลายไปพร้อมบ่ว่าสิโรคหัวใจบ่ว่าสิโรคหยังแล้วแต่ นั่นแหละ ฝึกไปฝึกกันให้มันคล่อง
อันนี้แหมเป็นอยู่สองสามเที่ยเลยหลวงพ่อ
เออ
ถ้าจีแม่มากเลย สวดมนต์อยู่แต่ ถ้าสวดเอ้าสวด มันสิหยุดมันก็หยุดซื่อๆมันบ่ work จริงเลย เอ้า สติก็โอ้ย
บ่ต้องคุมมันถ้ามันหยุดมันก็คือหยุดสวดมนต์กับภาวนาก็บ่ต่างกันอันเดียวกัน
มันเป็นหยัง
เวลามันหยุดมันหยุดของมันปึ๊บให้มันอยู่โจโลจังซั่นบ่ต้องคิดหา
นั่นแหละมันอยู่จะรู้มันบ่ไปบ่มาเด้หลวงพ่อ
เออ นั่นแหละให้มันอยู่
เป็นอยู่สองสามเที่ยแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นไปให้มันซึ้งลึงโลดนั่นแหละมันเวลามันละมันสิละแบบนั้นแหละซึ้งลึงจะโลอยู่
เออ
คิดหาก็บ่ออกถ้ามันบ่ออกล่ะ
บ่ออกอีหลี
เออไปมันสิออกมันก็คิดบ่ได้คิดก็ออก เพราะมันที่เฮาสิคิดหาคำเมื่อกี้นี่
อืมแม่น
นั่นแหละ
แล้วรู้ว่าโอ๊ยเป็นนำผู้เฒ่าบ่เนาะอืม
บ่เกี่ยวกัน
อืม
นั่นแหละมันค่อยเป็นจังซั่น
ซ้ำซ้ำนี่ก็เอาแล้วพะนะ
ซ้ำนั่นก็เอาถูกต้องแล้วเอาซ้ำนั่นพอใจในสิ่งที่มันเป็นบ่ต้องไปนั่นจะเฮ็ดไปเรื่อยๆอืมไปเรื่อยๆ
เออ ซ้ำนี่ ค่ะ คิดไปเรื่อยๆอืม นั่นน่ะก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นอีหยังซั่นดอกว่ามันเป็นเป็นซื่อๆเป็นนี่
มันก็เป็นจังซั่นแหละ
คือคือมันมันบ่ทำงานเลยจ้ะค่ะ
แม่นแหละมันมันหยุดหยุดคิดเป็นจังซั่นแหละมันหยุดคิด เออนิดนึงแต่ว่ามันคิดตัวเมื่อกี้นี่คิดว่าออกอีหลีเด้
เออ บ่ออกหยุดจึกจังซี่แหม
บัดอยู่ซื่อๆบัดสิออกออกขึ้นมาโลด
ค่ะออก
นะเป็นจังซั่นนั่นแหละเป็นจังซั่นคือคือทางเบิดนั่นแหละนี่แต่ว่าเฮาเนี่ยคิดหาแล้วสิหลงงงไปกับอาการ รู้ซื่อๆอยู่บัด
นะ มาถามหลวงพ่อแล้ว
เออนี่แหละ
<laughs> หาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเนาะ
รู้ เออรู้ซื่อๆ เอาหยุดก็หยุดตัวแล้วก็แล้วไปจะไปจะไปบ่ต้องไปหาเหตุผลกับมัน
บ่ต้องไปซอกหาดอกติ
ต้องไปสอกหาหยุดก็คือหยุดนี่คือปัจจุบันนั่นคืออดีตไปแล้วหน้าที่ที่แล้วเป็นอดีต
อืมอ๋อ
หยุดก็หยุดนี่เอาไหมปัจจุบัน
เริ่มใหม่
ทุกครั้งที่ที่เฮาเริ่มต้นเหมือนกับว่าเฮาเริ่มฝึกใหม่เลยเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ
ให้รู้แต่ว่าอันนั้นมันเป็นอันนั้นไปแล้ว
มันเป็นอดีตแล้วเด้
ค่ะ
บ่จะไปดึงมา
เออ
อดีตหน้าที่เมื่อกี้นี่
บ่ต้องว่า
เป็นอดีต
เป็นอิหยังเนาะจังซั่นสิบ่ต้อง
เออมันเป็นคือเป็นแนวนี้กูเฒ่าบ่ หรือว่ากูประสาทบ่หรือกูหลงลืมนอบ่ต้องไปหาเหตุผลมัน
เออ
ต้องเลิกเลิกหาเหตุ
เอาใหม่ติ
เริ่มใหม่
เออเริ่มใหม่เอาใหม่เริ่ม
เหมือนกับเริ่มใหม่ตลอดเลยทุกครั้งที่ปฏิบัติจะไปเอาของเก่ามาเทียบในตอนที่เฮาสิเฮ็ด แต่จะบ่ละบาด
อันนี้บ่ที่เพิ่นว่าเอาปัจจุบัน
เอาปัจจุบันนี่คือปัจจุบัน
ค่ะ
หน้าที่ที่แล้วเป็นอดีตเมื่อวานทางอดีตไกลกว่านั้นอีก
อ่าเจ้าค่ะ
ปีที่แล้วหลายปีที่แล้วทางไกลกว่าจะไปดึงว่าหยัง ก็ว่าปัจจุบันณขณะหมายถึงรู้แค่ลมหายใจเข้าออก
เจ้าค่ะ
ที่คนมันบ่สงบมันไปคิดเอาอดีตจ้ะ
แม่นอยู่จ้ะ
เออไปคิดอยากสงบแบบนั้นอยากสงบแบบได้ยินได้ฟังได้อ่านมานั่นของผู้อื่นล้วนๆเด่น นั่นบ่ล่ะแม้แต่ของตัวเองบัดนี้ที่มันเคยโซโลเมื่อกี้นี่ ก็บ่ต้องให้คิด ลมอย่างเดียวนี่คือปัจจุบันณขณะ
อ่า
อนาคตเขาบ่ต้องไปตั้งหวังแต่สงบบ่งบก็ตั้งมันอันนั้น นี่คือปัจจุบัน
เจ้าค่ะ
แค่นี้เฮ็ดอยู่แค่นี้
แล้วอันนี้ได้บัดนี้บัดจิตเฮาอั่นฟุ้งซ่านอันคือ อันนั้นอันนี้เขามาของเกี่ยว
ของเกี่ยว
แล้วเฮาสิคิดว่าอันนั้นสินี้สิเข้ามาเฮาเพราะว่าเฮาก็เฮาก็อยู่นำอันนั้นบัดนี้มันไปหลายก็ว่าเอาเซาๆๆอย่าคิดไปหลายเซาพอๆอันนี้ถูกบ่ถ้ามันเซาคิดแหม
บ่บ่ถูก
บ่ถูกติค่ะ
สักแต่ว่าเห็นแต่มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจแม้นี่ยังมาของเกี่ยวกับต่าง เห็นมันซื่อๆอยู่ในลมหายใจอย่างเดียว
ค่ะ
เรื่อง คือเฮานี่ ขี่รถมานำทาง เห็นอยู่ว่าเสาไฟสายไฟต้นไม้
แม่น
แต่ว่าเฮาคือบ่คิดเอา
<chuckles>
ก็สั้นๆแหละนี่ก็คือกัน เห็นอยู่แต่ว่าเฮาบ่คิดนี่แหละมันยังสิเกิดขึ้นเสียงแทรกวูบวูบวาบวาบมากก็สร้างลมอย่างเดียว รูปภาพเกิดหยังก็ตาม รูปเทวดาอินทร์พรหมมากก็สร้างแสงสีเสียงสว่างฟ้าแลบฟ้าฮ้องฟ้าเปี้ยงฟ้างหรือเสียงสีซ้อเสียงดนตรีก็ตาม ลมอย่างเดียวนี่คือว่ามันละแล้วโดยที่เฮาบ่ไปที่จริงน่ะสิ่งเหล่านั้นมันอยู่แต่มันเด้เฮาไปดึงมันเข้ามาเองแม่นบ่
อืม
อืมนั่นแหละคือเฮาเห็นต้นไม้นี่ เออเฮาเห็นกุฏิหลังนี้อยู่ แต่เฮาเห็นซื่อๆเฮาบ่คิดมันก็บ่บ่เป็นหยังเด้เนาะ
จริง แม่น
แต่เฮาคิดมันคือขี้ร้ายแท้นั่นเริ่มหลับ
แม่นแม่นแม่นค่ะเห็นต้นไม้โอ้ต้นนั้นคือคือต้นงามเนี่ยคือต้นใหญ่ต้นน้อย
แน่ แม่น ต้นนั้นงามต้นนี้ขี้ร้ายได้ไหมแต่มีต้นงามต้องมีต้นขี้ร้ายเออ
ค่ะกิ่งก้านสาขา ปรุงแต่งบ่หั่น
นั่นแหละปรุงแต่ง
บ่ค่ะ
ฉะนั้นการหยุดคิดปรุงแต่งต้องเอาลมหายใจนี่เป็นตัวหยุด
จ้ะ
ความรู้สึกนึกคิดอยู่นี่นี่อย่างเดียว ความคิดก็อยู่ในลมเข้าลมออกความรู้สึกก็อยู่ในลมเข้าลมออก
ค่ะ
เท่านี้เห็นเท่านี้ นั่นแหละจังว่า คืออย่าไปดึงเขามาเขาอยู่แต่เขาเสียงก็อยู่แต่เสียงรูปก็อยู่แต่รูป เออเหตุการณ์ต่างๆมันก็อยู่แต่เหตุการณ์ต่างๆแต่ของไปดึงเขามาถูกเองเห็นบ่ล่ะ อันนี้แหละอดีตคือการที่เราเปิดอัลบั้มดูเบิ้งนี่ เออผ่านมาแล้วนี่ผู้นั้นผู้นี้ก็ตายแล้วผู้นั้นก็ยังอยู่ผู้นี้ก็เป็นนั่นผู้นี้ก็เป็นนี่คนหักก็มีคนสร้างก็มี
แม่น
เออเพียงห้าต้องเปิดรึดไปโลดนี่คือบ่ต้องไปโฟกัสกับไผจะคนเลยนี่เรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน เออถ้าฮอดถ้าไปเปิดว่าอีอีเป็นตาสั่ง เฮ้ยกูสั่งมึงคักคือว่าเด้เนาะนั่นเห็นบ่ นี่แหละเอิ้นว่าบ่ได้สักแต่ว่าเห็น เห็นแล้วอดบ่ได้เลยกูทุบมึงอย่างเดียวนี่เนาะ นี่แหละ
ค่ะแม่น
ให้เข้าใจ
นั่นแหละ
เปิดหน้าถามแล้ว
ค่ะนั่นแหละแนว <laughs> แนวที่ถามเนาะค่ะ
เออเปิดหน้าถามแล้ว
อืม
ไปพากันไปเที่ยวต่อบัดนี้
ไม่มีแต่สิเมื่อล่ะค่ะ
เมื่อก็เมื่อตัว
ตั้งใจมากราบแล้วก็
เออเอาเมื่อก็เมื่อ
เมื่อ ค่ะมีแต่สิเมื่อเมื่ออุดรนี่ไกล อืมแต่ลูกก็สิเมื่ออังกฤษได้บาทนี่ พอดีแล้วได้ได้มากราบละ
ขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องพุ่นเลยบ่ ขึ้นเครื่องอุดรบ่หรือขึ้นกรุงเทพ
วัน ขึ้นเครื่องอุดรน่ะต่อกรุงเทพวันที่สิบ
อืม เออเออ
สิเมื่อ
แล้วพวกเจ้าฟังเอา
แต่ว่า แต่ทำท่านก็ส่งมาทางธนาคารอยู่ดอกค่ะเออ
เออเออส่งมาทางอากาศโลด
ส่งนั่นน่ะเดี๋ยวนี้มันเร็วอยู่เนาะ
เออแม่นส่งมาทางหูดังโลด
เออเร็ว
<laughs> ลมหายใจนั่นแหละ
<laughs> เออว่าหลวงพ่อเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังจังซี่นะ
พวกเจ้าก็เห็นเบิดละเห็นอิหยังก็ดี
อีหลีล่ะ
เขาก็ถ่ายไปให้เบิ่งอยู่ไหม
อืม
เออ
เห็นหมดได้ยินหมดหลวงพ่อที่เศร้าเทศน์นั่นนะอุ้ยบ่เป็นตาอยู่เลยที่มันตายแล้ว
<laughs>
<laughs> สิมามนต์หลวงพ่อไว้ซั่นดอกว่า
เออ
เดี๋ยวเด้อหลวงพ่อผู้ฟังอยู่ไกลก็มีอยู่ริบตนเนี่ย เออ
ไป
ค่ะ
ไปเมื่อบัดนี้
กลับกลับลากระเป๋า
และ
เอา
ย้ายกระเป๋า
อัน
นะลากกระเป๋า
ได้ผลน้ำหลวงพ่อมาถวาย ค่าน้ำฝนเทียนเขาพรรษา
นั่นเอา เออเอาเอาใส่ของเข่ารถเงินหั่น
ไปรับ
บ่ต้องใส่ซ่องเพราะ
ทำบุญ
เพราะบ่มักซ่องก็ข้านจี
Tambun. What, what's, what, what do you have to do?
แต่พวกเจ้าก็เห็นอยู่ดอกของเขา
I just put money in. Ah.
คืองามแท้
One hundred or up to you.
ขอหลวงพ่อเฉพาะ เป็นผู้ขอ ขอท่านเป็นว่าเนาะ
อืม
บ่ขอดอกหลวงพ่อ
ย้ายเห็นมันเออ
Now you want to put some in?
อืมเอาให้มันใส่
Some in?
Would you like to donate?
อืมใส่
You can put two in.
สาธุหนังสือก็ได้แล้วล่ะค่ะ
เออเออเออ
มามาเที่ยวนั้นน่ะหลวงพ่อให้สามเล่ม
อืมนั่นแหละจัง
ยายผู้นั้นบ่เอาลูกเลยรวย
เอออันดีมาก
ลูกเอาไปเมืองนอกอันนึงเอาไปเมืองไทยอันนึง
เออเออดีแล้ว
Satu.
นั่นก็ไหว้พระเป็นอยู่เด้อสัตว์
Say like that. Satu.
<laughs>
Okay, I'll just shut down like that. Yeah, because I do. I was just saying you do it like that.
อืม สอนกัน
Satu. No, do your hands. I do it again. Just touch the hands back. Do that.
ใส่รถปิดไว้บัดนี้ต้องเข้า
จริงเอา
บ่แม่นออก
พูดสิเขาซอยใส่ซอยสิใส่ซอยกันได้ไหม
เขาสิใส่ต่อเออเอาไว้เขาใส่
ใครเขาเขาเจ้าใส่ซอยกัน
อืม
จังสิเต็ม
ไปพวกเจ้ากราบแล้วก็เมื่อบัดนี้
ค่ะ เจ้าค่ะ ขอพรในเด้อให้ลูกเดินทางปลอดภัยหลวงพ่อ
ปลอดภัยอยู่แล้วล่ะ บ่ได้เฮ็ดอันแนวนี้ได้มา
ค่ะ
ไปเมื่อบัด
เรียกรับไม่อีกถ้าเทียนหลวงพ่อสิขยายวัดใหญ่ไปกว่านี้
ขยายแน่นอนแล้วถ้าพวกเจ้า
ที่แรกคือว่าเอาสิบองค์หนึ่ง
นะ
ผู้สิมาบวชนำเดี๋ยวนี้เพราะมันหาสิบแล้วหลวงพ่อ
บ่ ยี่สิบกว่าสามสิบนี่แหละ
หามบ่ไหวดีหลวงพ่อ
เออมัน เดี๋ยวมันเฮ็ดกุฏิไปเรื่อยๆก่อนนะเว้ย
เฮ็ดไว้
เฮ็ดกุฏิบ่ทัน
เอาให้เพื่อนเขามาขาย
เพิ่นบ่ทันมาใส่เฮา
กุฏิบ่ทันเดี๋ยวนี้
ให้เพิ่นเปิดเอาไหม
บอกผู้ใดมาก็บ่มีหม่องให้พักให้อยู่
กล่องเขา
Okay.
ไป
Get lang.
เหยียบลัง เดินดีๆ
จ้ะจ้ะ
จ้าโชคดีเดินทางปลอดภัยค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนำจ้าสาธุค่ะ
ผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะหลวงพ่อ
ไป
สวัสดีครับ
บอกแม่เสียยินตั้งแต่ในในใน
นั่นแหละอีวึงก็ได้นั่นแหละอีวึง
มาเจอแล้วเขาก็เห็นกันอยู่เด้เนาะ
อีวึงอ่ะนะ
แม่น แม่น้อย
แม่แม่น้อยแม่น้อยไปพักแล้ว
ไปไปมาแม่น้อย
แม่น้อยพักแล้ว
เห็นแต่ตามัน
ไอ้เบิ่ง ตาหมานกับยายเอียงก่อน
ตามันบวชจ้า
โอ้
บ่แม่นตาสิน
เออตาสินเนี่ยตาสิน
โอตาสิน
ตาสินหูหนวก
ตาสินกับยายยายฮิปโป
ยายฮิปโปเมียเล่านั่น
ไอ้ฮิปโปก็เห็นอยู่
เขา เขาก็ไปเฮ็ดนาเขาเลยเว้ยเขาแล้วหน้าที่เขาแล้วเขาก็ไปยามแลงเขาก็มา ยามเช้ามาขับรถบิณฑบาตยามแลงก็พาหมู่มาสวดมนต์ทำวัด
จักยายอหย่างนอกเพราะอันหลวงพ่อเว้าขึ้นดูดู
เอาแม่ เอาแม่จ้าขนมนั่นเอาเลยเอาไปเด็กหน่อยเลยแม่
บ่
ตัวใด
ที่ที่สอนอันสอนอันภาวนาน่ะ
โอ้ยายจอย ผู้ฝึกนั่นบ่
ผู้ฝึก
ไปทางใดล่ะล่ะยายคำใด
เนี่ยนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
เรา
แม่คำแดงขึ้นไปแล้วค่ะ
เราไปสวนแล้วเราไปสวนแล้วพุ่น
บ่
แล้วว่าขึ้นไปดำหน้า
เออ
ดำหน้าดำมือละมัดสองมัดสามนะคะ
เขาไปสามหน้าซื้อดอกกันนั่นนะ
ไปสามหน้า
เมื่อกันเด้อ
จ้า
ค่ะ
อ่าสาธุค่ะสาธุสาธุ
ไป
เดี๋ยวมาอีกกันได้มาเฮ็ดบุญนำ
จ้า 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 จ้าสาธุน้ำคือกันค่ะ
<laughs>
อยู่ไกลเนาะ
จ้าอันนี้ได้ได้ได้กำลังเลยค่ะอาศัยกับอาศัยทั้งบุญด้วยค่ะ
แม่น ค่ะ
อันนี้ได้แต่กำลังมากซื่อๆเด้ค่ะ
ค่ะ อยู่ไกลก็อยู่ไกลกันอยู่ไกล
จ้า
อย่าลืมมือถือเด้อ
เบิ่งเวลาหลวงพ่อประกาศ
จ่ายชำระหนี้สงฆ์เจ้าค่ะ
อ๋อจ้า
เออไปนะฮะ
อ่า ได้สิได้มีโอกาสมาอีกโบ
อัน อันมาอยู่มาอันมากลับเมื่อเมืองไทยมาเด้อ
บ่มาก็สร้างดอกว่าจะโอนเงินมา
เจ้าค่ะ ก็อย่าว่าจังซั่น
เอา
ให้มาแหน่ให้เขามากราบเนี่ย
<laughs> โอ้ยมาแน่ว่าซั่น
อย่าเอาแต่เงินเถอะดอก
เออ พวกเจ้าเอาต้นมันข่อยสิเอาเศษมันเด้อ แต่ว่าละเงินนั่น พวกเจ้าเอาต้นมัน ไปเอาเศษมันดอก
สาธุ
<laughs>
เฮาบ่ทันได้มีปัญญา
เออไปพวกเจ้าเอาต้นมัน
ต้องไปภาวนาคิดเอาเฮา ไปเด้อค่ะเด้อ
จ้าจ้า
กราบลาหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เออ เอารถมาเองอยู่บ่
ค่ะ เอามาเองค่ะ
มันเอารถมาเองจ้ะ
เออเออใครแน่กันมันบ่ได้รอไป
<laughs>
บัดเมื่อก็เมื่อโลดบัดมาก็มาโลด
ค่ะ
เอาเลยค่ะไม่เห็นเด็กน้อยเก็บใส่มันกระตาไป